สวัสดีค่ะมื้อเจ้า พี่น้องสุผู้สุคนมาได้กินข้าว <laughs> หิวข้าวนึ่งปลามื้อนี้กับทอดปลาหมึกหมู่ส่งปลาหมึกมาให้แต่เมืองไทยนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม แจ่ว ตำแจ่ว ตำแจ่วพ่อปานตำป่นเอาโลด ตำป่นกับตำแจ่วบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อตำแจ่วก็คือเขาเอิ้นว่าหยังอะพ่อยั่วๆแต่ว่าข่อยใส่น้ำหลายโพดมันเลยคือป่น นะถ้าป่นก็สิใส่เนื้อปลาเนื้อนั่นเนื้อนี่ไป เนื้อหมาอย่าใส่ <laughs> เนื้อหมาอย่าไปใส่หาใส่เนื้อหมาเนื้อแมวเดี๋ยวตูดมัน ผู้ลางคนเพิ่นก็กินเนาะก็ว่าเพิ่นบ่ได้ แต่ว่าข่อยบ่กินหมาน่ะ อยู่ในนี้อยู่แล้ว <laughs> กินหลายมันสิปากหมาเติมกินหมาน่ะ อืม อืมครับ อืม ปลาหมึก อืมตำเป็นน้ำหลายแล้วบ่ได้ตุ้ยซ้ำ เซ็งแซงวิดีโอจ้องแต่สิเต็มข่อยอัดวิดีโอหลายมันเลยเต็มเนาะ อืม อัน อันหนึ่งอัน ต้นขึ้นฉายฝรั่งไหมคะใหญ่ๆ บ่มีใบมีแต่ก้าน ฝรั่งมันตัดใบถิ่มเฮ็ดจั่งใดบ่รู้กัน ไปซื้อมีแต่ก้านมัน ก้านขึ้นฉายใหญ่ๆ อืม ก้านบักใหญ่เอามาลมเอามาต้มลวกกิน กับอันนึ่งปลาแซ่บหอม ลูกโป่งบ่ทันได้เอาออก <laughs> สิจัดวันเกิดให้ไฮดีอีกรอบหนึ่งวันเสาร์ ชวนหมู่ชวนพวกมา มื้อวันเกิดเขาเขาฉลองแต่กับพ่อกับแม่สินะ เดี๋ยวมื้อวันเสาร์ก็ พี่สาวสิมา พี่สาวสิมาร้องเพลง Happy Birthday นำนะ อืมต้มกาแฟให้กินอาหารมันออกเดี๋ยวไปดับจะข้าวก่อน มาใหม่บัดนี้ อ่าเวลาข่อยทอดปลาหมึกหรือว่าเฮ็ดกับข้าวเหม็นๆในบ้านข่อยสิอ่าต้มน้ำร้อนแล้วก็เอากาแฟลงไปใส่ให้กลิ่นมันกระจายทั่วบ้านกาแฟมันสิได้ดับกลิ่นเหม็นๆนะ หิวข้าว เดึกแล้ว ทั้งไปโรงเรียนทั้ง ขายของทั้งเฮ็ดงานเอาลูก เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานขายของในออนไลน์นี่ล่ะ <laughs> ขายผลิตภัณฑ์ขายสินค้า อืม คนทาง YouTube ก็ อ่า ไปติดตามใน Facebook หลายอยู่แต่บัดนี้ ผู้ลางคนก็ว่ามาแต่ YouTube ค่ะพุ่นนะ ให้ได้หนูดูอะไรหนูก็เปลี่ยนสิคะลูกถ้ามันเศร้ามากอ่ะ หนูก็เปลี่ยนช่องสิลูก
Yeah.
มันเศร้าไม่เห็นเหรอ <coughs> การ์ตูนอะไรเศร้ามากเลย อืมกล่อง แทงคอติละเนาะ อืม อืม ได้แค่แปดนาทีเอง คลิปมันจิเต็มมันเตือน อืม มักดูดให้เนาะคน นะ เอ้า เผ็ดเติบอยู่นะ อืม อืม เผ็ดเติบอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ส่วนไหนเป็นก้างดูดให้หมด ส่วนเป็นเนื้อไม่ต้องกิน <laughs> กินแต่ส่วนก้าง อืม กินสากก็บ่ได้บัดนี้เผ็ด นะคะต้องฝ่าวหยัดของใส่ ให้ได้เอาข้าวเหนียวอีกไหมลูก กินไหมคะ อืม อืม ลูกเล่า ลูกเล่า เล่ากับคนคือกัน บ่สำคัญสิเป็นลาวเป็นไทย เป็นประเทศใดก็สร้าง แม่นบ่พี่น้อง ธรรมดา เนาะ อืม คลิปสิตัดแล้วได้อบัดนี้ ไปจักบาทก่อนค่ำนี่อะ ไม่บายค่ะมันตัด